พอฟองเต้าหู้ของเราเนี่ยเริ่มพองแล้วก็ลอยอย่างนี้นะครับ ไส้นี้สุกแล้วนะครับเราก็เร่งไฟ ให้แรงขึ้นนะครับ เพิ่มอุณหภูมิน้ำมัน เพื่อเพิ่มความกรอบรวมถึงการไล่น้ำมันนะครับจะได้ไม่อมน้ำมัน นี่นะครับเสียงกรอบอย่างนี้นะครับนี่นะฮะไส้ ด้านในสุกแล้วนะครับ นี่นะครับเมนูฟองเต้าหู้ไส้หมูทอดนะครับเมนูที่นำมาฝากกันวันนี้ท่านผู้ชมนี่นะฮะ แล้วก็จะใช้มุม สองมุมนี้ครับมุมแหลมเนี่ยเข้าหาตัวท่านผู้ชม ถ้าไส้เราแฉะไส้หมูเนี่ยจะไม่ค่อยแฉะนะครับจะไม่เหมือนไส้กุ้งนะครับ เนี่ยเราก็จะใช้เป็นเศษเนี่ยหอกรอง อีกชั้นหนึ่งนะครับ แล้วก็อย่าใส่ไส้เยอะจนเกินไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ เก็บมุมเหมือนเดิมครับเหมือนห่อปอเปี๊ยะนี่นะครับ ให้ไส้เยื้องมาด้านหลังท่านผู้ชม นี่ฮะพอโดนลมก็จะเริ่มกรอบนะครับ แต้มแป้งเหมือนเดิมนะครับ ก็เก็บจากด้านล่างขึ้นไปนะครับประคองนิดนึงเพราะว่าแผ่นฟองเต้าหู้เนี่ยจะห่อยากกว่าปอเปี๊ยะนะครับ นี่นะครับ วันนี้จะห่อชิ้นใหญ่นิดนึงครับ ห่อไส้เหมือน ตามโรงแรมเลยนะครับ แล้วก็นำกระทะมาตั้งนะครับ ก็ ลงน้ำมันครับ บางๆนะครับ เลี้ยงน้ำมันก่อนนะครับ อันนี้เราจะเจียนก่อนนะครับนิดนึงให้แผ่นฟองเต้าหู้เนี่ยมีความหอมนะครับ ฟองเต้าหู้เราต้องเจียนก่อนนะครับเพื่อให้แผ่นฟองเต้าหู้เนี่ย มีความหอมนะครับ ไม่ต้องนานนะฮะให้แบบแผ่นฟองเต้าหู้เนี่ยมีความขึ้นสีเหลืองนิดนึงค้ำๆกันหน่อยก็ได้นะครับนี่นะฮะ รวมถึงฟองเต้าหู้เราจะได้ แผ่นฟองเต้าหู้เนี่ยเซ็ตตัวด้วยนะครับรัดตัว เวลาทอดเนี่ยจะไม่พองไม่แตกนะครับ แค่นี้พอนะครับ ใช้น้ำมันเก่าทอดได้นะครับท่านผู้ชมแต่ว่าต้องให้อย่าดำมากนะครับยังมีความใสอยู่นี้นะครับนี่ฮะ พอน้ำมันเริ่มร้อนนะครับเราก็เบาไฟลงท่านผู้ชม เบาไฟลงก่อนนะครับแล้วเราก็มาลงเป็นฟองเต้าหู้เรานะครับ ไปครับ ใช้น้ำมันอุณหภูมิต่ำไปก่อนนะครับ บางสูตรเขาก็จะนำฟองเต้าหู้นะครับไปนึ่งก่อนนะครับเวลาห่อเสร็จนี่นะฮะ นึ่งให้ไส้สุกเลยนะครับ เพราะว่าบางทีเขาทำเยอะนะฮะทำขายนึ่งก่อนก็ได้นะครับ แต่ว่าความอร่อยนี่จะสู้แบบสดๆนี้ไม่ได้นะครับ แล้วก็สำคัญอย่าให้น้ำมันนิ่งนะครับ คอยคนให้น้ำมันหมุนอยู่ในหมุนอยู่อย่างนี้นะฮะ ทอดฟองเต้าหู้ต้องใจเย็นเหมือนกันนะครับ จะใจร้อนไม่ได้นะครับพอฟองเต้าหู้ของเราเนี่ยเริ่มพองแล้วก็ลอยอย่างนี้นะครับ ไส้นี้สุกแล้วนะครับเราก็เร่งไฟ ให้แรงขึ้นนะครับ เพิ่มอุณหภูมิน้ำมัน เพื่อเพิ่มความกรอบรวมถึงการไล่น้ำมันนะครับจะได้ไม่อมน้ำมัน นะฮะ เราคนซ้ำให้เร็วนิดนึงนะครับ ช่วงที่เราเร่งไฟแรงนี่นะฮะ นี่นะครับ พองๆอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็ ตักขึ้นเลยนะครับ พอตักขึ้นหมดแล้วก็ปิดไฟได้เลยนะครับ นี่ท่านผู้ชม จะพักให้สะเด็ดน้ำมันนะครับ นี่นะครับเสียงกรอบๆอย่างนี้นะครับนี่นะฮะไส้ ด้านในสุกแล้วนะครับ นี่นะครับเมนูฟองเต้าหู้ไส้หมูทอดนะครับเมนูที่นำมาฝากกันวันนี้ท่านผู้ชมนี่นะฮะ